นี่ครับ ตามซอก ตามหลืบของหินครับ ขนาดครับ เอาขาหันออกก่อนครับ โอ้ย ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกครับ สุดยอด สุดยอด นี่นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ เป็นตาสะออน สีงามครับ มันบานแล้วครับ พายุออกแล้ว เริ่มเฒ่า เริ่มจะเน่าแล้วครับ มีหน่อไม้ โอ้ย ดอกใหญ่แบบหนาแบบแน่น แต่แกงหวานดีครับ ครับ ใบใหม่เป็นพองๆขึ้น ดอกนี้เน่าแล้วครับ อุ้ย <laughs> เจ้าที่เพิ่นมากินครับ ดอกนี้เน่าแล้วครับ ใส่บ่ได้ เสียดายครับ ให้เป็นอาหารของแมลงไปครับ มีหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวเราเอาเห็ดครับตอนนี้ เข้าในป่าครับ หูตาต้องไวครับ ได้ยินเสียงอิหยังแปลกๆ ก็ต้องมีสติอยู่เสมอครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงไต่นะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นเสียงอิหยัง เสียงของสัตว์มีขา ไต่ครับ เถาละ แต่ว่าตัวนี้บ่มีพิษครับ บ่ทำอันตรายกับไผครับ ว่าตอนนี้เขาเก็บเห็ด